ครับนี่ก็เป็นช็อตพิเศษสำหรับ ต้อนรับเดือนกันยายนซึ่งเป็นเดือนที่เราจะ เนื่องด้วยการสร้างสมเด็จปฐมในส่วนที่เป็นพระเนตรทองคำ โอกาสนี้ก็นำเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ไกเซอร์ พิมพ์เนื้อเบญจสิริ ซึ่งสร้างในสมัย รัชเกล้ารัชกาลที่สี่ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระยานโตสร้างถวาย จำนวนหลักร้อยไม่ได้ทำมาก เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ที่สวยงามมาก เบญจสิริคือมีห้าสีของมวลสารประดับพร้อมด้วยเหล็กไหลมวลสาร ต่างๆสวยงาม ท่านสร้างด้วยอนาคตังสยาน โดย ตัดไว้ให้ มอบแด่พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ซึ่งท่านทราบว่าจะต้องเสด็จไปต่างประเทศเพื่อให้นำติดองค์พระท่านไป ซึ่งเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษในยุคก่อนโน้น ประมาณพศสอง สี่ศูนย์หนึ่ง สองสี่ศูนย์สี่ ซึ่งเป็นยุคที่ ตอนนั้นหลวงปู่เทพโลกอุดรก็ได้มาเกี่ยวเนื่องด้วย ในพิธี นั้นเป็นพระชนิดที่สร้างขึ้นมาเป็นโอกาสพิเศษหาได้ยาก มีจำนวนน้อย บางท่านก็ผู้รู้ก็กล่าวว่าเป็นพระที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ มีเทวดาถึงร้อยแปดองค์ประจำองค์พระ เพื่อที่จะให้พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านำติดองค์ไป ที่จะเที่ยวประพาสยุโรปในเมื่อคราวโน้น ที่จะให้พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ที่จะประพาสยุโรปในอนาคตังสยานที่ท่านได้มองเห็นครับ นี่เราก็มานำเสนอเพื่อเดี๋ยวจะส่องให้เห็นมวลสาร โดยกล้อง สามพัน เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดด้านหน้าให้ท่านชมก่อน นี่เป็นด้านหน้าของ พิมพ์ไกเซอร์เบญจสิริ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่มีน้อยหาได้ยากมาก ซึ่ง จะได้ส่องขยาย โดยกล้อง สามพัน เอ็กซ์ ถ้าขยายมากกว่านี้ก็จะไม่เห็นรายละเอียด ดังนั้นจะ เพื่อประกอบการ ศึกษาให้ท่านได้เห็นมวลสาร ก็ขอเชิญรับชมเดี๋ยวจะนำถ่ายขยายที่กล้องนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่เป็นพระเศียรนะครับ เป็นพระเศียรของสมเด็จไกเซอร์ ที่จะมีมวลสาร สีห้าสีนะครับ ดูคล้ายธง ไตรรงค์ของชาติไทยนะครับ นี่เป็นส่วนที่เป็นพระเศียร นี่ด้านบนที่เป็นกรอบ กรอบหวายผ่าซีกนะครับ นี่ก็เป็นด้านพระเศียรด้านขวาขององค์พระ นี่ก็เป็นทองคำที่เคลือบนะครับ เป็นทองที่ท่านเคลือบองค์พระเอาไว้ เคลือบหนามากนะครับ ไม่ใช่เคลือบด้วยเหมือนกับแผ่นทองคำธรรมดา ลงรักแดงแล้วก็เคลือบด้วยทอง การเคลือบด้วยทองนี้หนามาก ท่านจะเห็นลักษณะของทองที่ยุบตัว แยกตัว แยกตัวออก ท่านจะเห็นความหนาของเนื้อทอง และความสุกปลั่งของเนื้อทองซึ่งมีลักษณะพิเศษ ซึ่งไม่อาจที่จะทำเลียนแบบได้ในในสมัยนี้นะครับ เป็นทองที่ ทองแท้ยุคโบราณสวยงามมาก แล้วการเคลือบทองที่องค์พระก็ทำได้ยากมาก ต้องช่างหลวงที่มีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ รักแดงนี้ก็เป็นรักที่มาจากเมืองจีนนะครับ เมืองไทยก็หาไม่ได้แล้วนะครับ นี่คือลักษณะ ส่วนต่างๆ นี่ด้านพระหัตถ์ที่มาบรรจบกันที่หน้าตักนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้เห็นความชัดหน่อย นี่ครับ เป็นมวลสารที่เป็นหลากสีนะครับ ที่ท่านก็กล่าวว่ามีห้าสี เรียกว่าเบญจสิริ เป็นเนื้อเบญจสิริ เป็นเนื้อผง ที่ผสม ด้วยมวลสาร ต่างๆสวยงามมาก โดยเฉพาะมวลสารที่ลักษณะชนิดพิเศษนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ก็มีปนเข้ามาในเนื้อองค์พระด้วยนะครับ ในส่วนนี้เห็นนะครับ นี่แหละครับ ส่วนนี้ เป็นดินมวลสารที่มีที่หาได้ยาก ที่มีทองคำผสมเยอะนะครับ เรียกว่าดินแสงอรุณ ท่านนำมาผสมดินแสงอรุณผสมกับดิน ที่เป็นปูนปูนเปลือกหอย ซึ่งแตก ทะลุขึ้นมาด้วยแคลไซต์นะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ท่านเห็นชัดๆ นี่คือแคลไซต์ที่งอกทะลุขึ้นมาจากด้านในเนื้อองค์พระ ซึ่งสวยงามมาก ถ้าขยายแล้วจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับก้อนสำลีกลมๆนะครับ ที่วางซ้อนกันเยอะๆขึ้นมานะครับ เนี่ยคือลักษณะของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นมา ในร่วมสอง สองร้อยปีนะครับ ถึงจะได้เห็นลักษณะนี้ เหมือนหินงอกหินย้อยที่ใช้เวลามายาวนาน นี่นะครับ ขยายเข้าไป เห็นการเกิดขึ้นลักษณะบอกอายุ อันนี้เป็น เป็น เป็นส่วนที่จะบอกอายุขององค์พระได้ ว่าผ่านกาลเวลา เพราะแคลไซต์นี่จะต้อง ทะลุ มวลสารขึ้นมาแล้วก็ทะลุลักแดงขึ้นมาด้วยนะครับ ถึงจะมาปรากฏให้เราเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ได้ นี่แหละครับ คือลักษณะของแคลไซต์ขึ้นมา สวยงามมากนะครับ นี่จะให้เห็นภาพรวม เพราะเราจะไม่ขยายเยอะมาก เดี๋ยวท่านจะไม่เห็นสัดส่วน ให้เห็นลักษณะต่างๆขององค์พระ นี่ก็ มวลสารสีเขียว มวลสารสีเขียวประจำของปู่เทพโลกอุดรนะครับ ถ้าท่านท่านศึกษามา ท่านก็จะทราบว่ามวลสารนี้เป็นลักษณะที่มาจากป่าหิมพานต์มาจากป่าใหญ่ ที่มาโดยที่ปู่เทพโลกอุดรท่านนำมานะครับ ให้ร่วมทำพิธีผสมในมวลสาร นี่เป็นส่วนพระเศียร เราจะไล่ลงมาให้เห็นส่วนหน้าอกนะครับ พระอุระ นี่หน้าอก แล้วก็นี่ส่วนที่เป็น ส่วนที่ประสานกันของพระหัตถ์นะครับ นี่คือส่วนที่ประสานกันของพระหัตถ์สองข้างนะครับ แล้วก็นี่หน้าตัก นี่คือพระเพลาหน้าตักหัวเข่าซ้ายขวา ก็จะเห็นมวลสารแล้วก็การเกิดขึ้นของแคลไซต์นะครับ นี่นี่ลักษณะการเกิดขึ้นของแคลไซต์ จะเหมือนกับก้อนสำลีที่มาวางซ้อนๆกันนะครับ นี่ผมจะขยายให้ชัดขึ้น นี่นะครับ นี่คือส่วนเกิดขึ้นของหัวเข่า ด้านขวาขององค์พระ นี่คือหน้าตัก อันนี้หัวเข่าด้านซ้ายนะครับ นี่การเกิดขึ้นขยาย ขยายเห็นแคลไซต์ที่เกิดขึ้นนะครับ สวยงามมาก ครับ แล้วก็จะลดกำลังขยายลงเพื่อเห็นรายละเอียดมากขึ้น เห็นฐานนะครับ บัว ฐานบัวห้า ห้าดอกนะครับ ฐานบัวห้าดอกที่ปรากฏขึ้นนะครับ นี่ฮะ บัวหงาย เป็นบัวหงายห้า ห้ากลีบ นะครับ ที่เกิดขึ้นที่ฐานองค์พระ สวยงามมาก เป็นพระที่สวยงามมาก แล้วก็แม่เหล็กสามารถดูดติดได้อ่อนๆนะครับ เพราะว่าผมทดสอบแล้ว พระอยู่ในกรอบก็สามารถเคลื่อนไหวด้วยแม่เหล็กได้นะครับ นี่สวยงามมาก ซึ่งหาได้ยากมาก เฉพาะผู้มีบุญวาสนาจริงๆจะได้ครอบครอง เพราะเป็นพระที่สร้างขึ้นมาในวาระพิเศษมีเทวดารักษาถึงหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับ เดี๋ยวจะพลิกให้เห็นด้านหลังบ้างนะครับ นี่ให้สังเกตด้านหลังเนี่ยจะเป็นทองทั้งองค์นะครับ ดูลักษณะทองนะครับ ไม่เหมือนแผ่นทองคำที่เราปิดเหมือนปัจจุบัน เป็นแผ่นทองที่มีความหนาเป็นพิเศษนะครับ นี่เราส่องผ่านพลาสติกกรอบพระเลยนะครับเนี่ยเราไม่ได้ถอดเอาออกมา เพราะว่าเขาบรรจุติดมาได้แน่นหนา เราเลยไม่ไม่ไม่กล้าที่จะถอดออก นี่คือแผ่นทองนะครับ แผ่นทองด้านด้านหลังที่มีครุฑพญาครุฑสองตัวสองตนนะครับ นี่นี่คือเศียรพญาครุฑ นะครับ เป็นเศียรพญาครุฑเดี๋ยวเราจะขยายเห็นมวลสารที่เศียรพญาครุฑสวยงามมาก ซึ่งแปลกมาก เราไปดูด้านหน้าเหมือนกับจะจะทำจากปูนเปลือกหอยทั้งหมด แต่ว่าพอมาดูด้านหลัง ตรงเศียรพญาครุฑนี้มีลักษณะเป็นดินแสงอรุณ ซึ่งเป็นดินที่มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์หายากนะครับ จากเมืองเมืองแมนแดนสวงจากป่าหิมพานต์นะครับ เป็นดินที่หาได้ยาก ต้องเทวดาหรือผู้ทรงอิทธิ ปาฏิหาริย์ที่จะนำมาได้นะครับ ซึ่งนำมาให้หลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ เอามาเป็นส่วนผสมขององค์พระ นี่ขนาดพูดแล้วขนลุกไปหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับสัมผัสได้นะครับ พลังงาน เทวดาตั้งร้อยแปดองค์แรงมาก นี่ครับดูดูทองคำก็พอแล้วนะครับ ทองคำนี่นะฮะ ผิวทองคำสวยงามมาก ซึ่งหาไม่ได้เป็นทองที่เปล่งปลั่งผ่านอายุมาร่วมสองร้อยปี ซึ่งจะหาดูชมก็ยากมากนะ เพราะพระท่านสร้างมาน้อย ไม่มีในที่ไหนเลยครับ หายากมาก การจะได้พบเห็นได้แต่ละองค์นี้ไม่ใช่ง่ายๆ เฉพาะผู้มีบุญญาภินิหาร นี่ขยายขยายขยายให้เห็นเลยครับนี่ครับดูสิฮะ นี่ขยายมาเป็นพันเอ็กยังเห็นความหนาของแผ่นทองนะครับ นี่ลักนะลักแดงมีเฉพาะที่ ที่เมืองจีนนะที่นำเข้ามาซึ่งปัจจุบันนี้แทบไม่มีแล้วในเมืองไทย เพราะว่าเขาจะหวงแหนเขาจะสั่งห้าม แต่ไม่ทราบว่าปัจจุบันยังมีหรือเปล่านะครับ ลักแดงลัก ลักเขียวของเมืองจีน ดูแผ่นทองคำนะครับ มีความหนา โอ้โหอัศจรรย์มาก ผ่านกาลเวลาเป็นร้อยปีแผ่นทองคำถึงว่ายังอยู่ที่องค์พระ ปกติถ้าเป็นรุ่นทั่วไปก็จะเจือจางหายไปเหลือเหลือตามร่องเท่านั้นเอง แต่พระองค์นี้ไกเซอร์ ไกเซอร์ของที่พุทธเจ้าหลวงนำติดองค์พระองค์องค์ท่านไปในกระเป๋า นะครับ ที่นำไปทัวร์ยุโรปซึ่งเราไปมอบให้แก่พระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ นะครับ ซึ่งท่านเห็นแสงสว่างออกจากกระเป๋า พระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ก็สงสัยคืออะไรถามพระองค์ ท่านก็หยิบล้วงองค์นี้ขึ้นมาแล้วก็มอบให้พระเจ้าไกเซอร์นะครับ จึงเรียกว่าพิมพ์ไกเซอร์นะครับ แต่เป็นพระที่มา มาได้รับการสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ซึ่งหลวงปู่โตท่านด้วยอนาคตังสยานท่านทำมอบไว้เพื่อให้ให้พุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า นำไปติดตัวนะครับ หลังจากที่หลวงปู่ท่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สวยงามมากครับนี่เนื้อทองขยายให้เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โหระดับที่นี่ร่วมจะ สามพัน เอ็กซ์ แล้วนะครับไม่กล้าขยายมากกว่านี้มันจะเบลอหมด นี่นะครับสวยงาม แผ่นทองยังหนาอยู่เลยครับครับนี่ครับก็เดี๋ยวขยับย้อนเข้าไป นะครับ ก็โอเคแล้วครับพอสมควรแก่ แก่การได้ชมเพื่อเป็น เป็นบุญวาสนาเป็นการศึกษาแก่ท่านที่สนใจนะครับนี่คือลักษณะของดินแสงอรุณนะครับ ก็ขอจบด้วยเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่ติดตาม นี่ก็เป็นประกอบการศึกษาเล็กๆน้อยๆกรอบนี้เป็นกรอบเงินแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ งั้นเราจะพลิกด้านที่มีองค์พระอยู่นะครับ องค์พระจะแกว่งได้อิสระนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดพระอยู่ในกรอบนะครับแม่เหล็กก็ดูดเข้ามา เห็นไหมครับอันนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่ครับลักษณะนี้คือแม่เหล็กจะดูด แสดงว่ามีมวลสารของแม่เหล็ก คือในส่วนที่เป็นเหล็กไหลไพรดำเหล็กไหลเงินยวงผสมอยู่ด้านในนะครับก็มากพอสมควร แต่ถ้าผสมมากจริงๆจะต้องดูดแรงแรงมากนะครับ นี่ก็เป็นการ ให้ให้ชมเป็นการศึกษาประกอบนะครับขอบคุณมากครับ